สวัสดีครับผมพบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผม เสนอครืนดักไก่นะครับผม ครืนดักไก่มีทั้งครืนดักทางครืนล้อมนะครับ แล้วก็ครืนตีครืนชนนะครับ มีทั้งแบบผีเสื้อและดักเดี่ยวนะครับผม ไปชมรายละเอียดกันเลยได้เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นครืนล้อมหรือครืนทางนะครับผม นะครับบ่วงนะครับผมจะเป็นบ่วงห้านิ้วนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์แปดสิบนะครับต่อด้วยสาย พี อี แบบมีล็อกนะครับผม ทางค่ายเรา มีดีที่ล็อกนะครับผม ห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม เอ่อสำหรับครืนทางนะครับผม ความยาวของเหล็กนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ความยาวของเหล็กนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นครืนตีนะครับผมครืนตีบ่วงหกนิ้วนะครับ ครืนตีจะเป็นบ่วงหกนิ้วนะครับผม ดูตัวที่สำเร็จเลยก็ได้นะครับ ครืนตีนะก็จะเป็นบ่วงหกนิ้วนะครับ บ่วงหกนิ้วนะครับ จะต่างกับห้านิ้วนะครับผม นะครับ หกนิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับผม เอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับสาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับผม ตัวนี้ความยาวของหลักตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วนะครับผม แปดนิ้วร้อยยี่สิบเซนนะครับครืนตีนะครับผม แปดนิ้วยี่สิบเซนนะครับผม ทางค่ายเราก็จะทำเป็นชุดเป็นผืนให้แบบนี้นะครับผม มีทั้งผีเสื้อก็มีนะครืนตีผีเสื้อก็มีนะครับ ทั้งผีเสื้อทั้งหลักหลักทั้งหลักเดี่ยวนะครับ นะครับตัวนี้เป็นหลักเดียวนะครับหนึ่งหลักมีหนึ่งบ่วงนะครับ คือหลักเดียวนะครับ ถ้าหนึ่งหลักมีสองบ่วงก็จะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงคู่นะครับ หรือบ่วง ได้มีครืนตีนะครับผม ครืนล้อมเราก็มีทั้งครืนตีและผีเสื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อครืนล้อมนะครับบ่วง เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วเอ็นเบอร์แปดสิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลักเดียวนะครับผมหลักเดียว อืมครับหลักเดียวนะครับผม หลักเดียวนะครับผม ของครืนทางนะครับผม ครืนล้อมครืนทางนะครับใช้ล้อมไก่ได้ใช้ดักทางได้นะครับผม ท่านไหนต้องการกี่หลักกี่ผืน ทางเราก็จะผูกให้เป็นผืนเป็นชุดให้แบบนี้พร้อมรังเก็บให้ท่านไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีตั้งแต่ สิบหลักสิบห้าหลักยี่สิบหลักขึ้นไปนะครับผม ทางค่ายเราจะไม่มี จำนวนจำกัดนะครับ ขอให้บอกเราผูกให้ได้หมด เอาจะเอากี่หลักก็ได้นะครับ เราจะผูกเป็นผืนเป็นชุดให้แบบนี้นะครับผม ฝากด้วยครับผม คืนดักไก่ คืนผีเสื้อ คืนตีนะครับ หลักไก่กระเป๋าไก่กระเป๋าเฉลยมีครบเลยนะครับผม ทางค่ายเรามีครบนะครับ กระเป๋าใส่ไก่ก็มีนะครับผม กระเป๋าใส่ไก่ต่อ กระเป๋าใส่เฉลยนะครับผม หลักไก่ เชือกผูกขาไก่นะครับผม มีครบชุดเลยนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม ฝากด้วยครับผม คืนดักไก่ ค่ายขี้เมานะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อมีสินค้าดีๆมาให้ท่านเลือกชมเลือกดูนะครับผม ขอบคุณครับ